สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Motivation in Sport and Exercise อีกครับ วันนี้เราทำคลิปสั้นๆครับ วิ่งซ้ำเที่ยว สี่ร้อย เมตร ห้า ครั้ง ในน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ เราจะทำได้เท่าไหร่ครับ เวลาเรามาดูกัน วันนี้เราวิ่งในลู่วิ่งที่เป็นยางตาตั้นนะครับ ทำให้การวิ่งนั้นนุ่มนะครับ ครับเที่ยวที่หนึ่งนี้ก็จะวิ่งเต็มที่ของเราไปนะครับ แล้วเรามาดูว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ในการวิ่งในน้ำหนักที่มากขึ้นทั้ง ห้า กิโลนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นสถิติการวิ่งเมื่อเช้านะครับ สิบ กิโลเมตร และตามด้วยการวิ่งซ้ำเที่ยว สี่ร้อย เมตร นะครับ ห้า ครั้ง ครั้งที่หนึ่งนั้นจบไปด้วยเวลา หนึ่งนาทีสามสิบสาม วินาทีนะครับ แล้วก็หัวใจเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็อยู่โซนห้าครับ ก็เต็มที่แล้วนะครับ แล้วครั้งที่สองก็ หนึ่งนาทีสามสิบสี่ หัวใจไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ในระหว่างที่เราพักนั้นผมใช้การวิ่งจ็อกกิ้งแบบเบาๆนะครับ หนึ่งรอบ ครั้งที่สามก็อยู่ สามนาทีสี่สิบเก้า และครั้งที่สี่ที่สามนาทีสามสิบเจ็ด นะครับ เฉลี่ยแล้วการวิ่งนี่หัวใจจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครั้งต่อนาที แล้วส่วนใหญ่จะเป็นโซนห้านะครับ ถ้าเราวิ่ง สี่ร้อย เมตร สรุปว่าการวิ่ง สี่ร้อย เมตร ซ้ำเที่ยวให้เร็วๆ ห้า ครั้งนี้นะครับ ช่วยในการเพิ่มค่า วี โอ ทู Max ของร่างกายของนักวิ่งนะครับ และวันนี้ผมได้ทดสอบดูในน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับ ก็ทำเวลาได้ดังที่รายงานไปแล้ว ก็ยังถือว่าสมรรถภาพยังอยู่ใน และเรายังสามารถแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนได้นะครับ ก็ขอให้มุ่งมั่นฝึกต่อไป ครับสำหรับการทดลองวิ่งเปรียบเทียบ สี่ร้อย เมตรจำนวน ห้า ครั้งนี้มีข้อมูลเดิมเปรียบเทียบไปยัง แปด เดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยวิ่งไว้ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันในการวิ่งครั้งนี้ ข้อสรุปจึงบอกได้ว่าการวิ่ง สี่ร้อย เมตรจำนวน ห้า ครั้งควบคุมจังหวะก้าวขานั้นใช้แรงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรากะประมาณของตัวเราเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำหนักเดิมที่เคยวิ่งนั้นอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลกรัม วิ่งได้ หนึ่งนาทีสิบหก วินาทีนะครับ โดยเฉลี่ย แล้วก็พอมาเป็นน้ำหนักปัจจุบัน หกสิบสาม กิโลกรัมนั้นวิ่งได้ หนึ่งนาทีสามสิบสาม วินาที ก็ตกลงไปเกือบ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ข้อสรุปที่ได้ น้ำหนักตัวเป็นอุปสรรคต่อการวิ่ง เราควรควบคุมน้ำหนักไว้ตามเกณฑ์มาตรฐาน คือความสูงลบหนึ่งร้อยห้าหรือหนึ่งร้อยสิบจะคือน้ำหนักตัวมาตรฐานของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ